มาชอบเหรอ
ครับอ๋อไอ้มันเปรี้ยวนะอย่านะบาบา
ไม่อยู่ดูหน้าตาหวานนะเนี่ย
อุ้ยมะม่วงหวานเหรอครับ เป็นไงครับกินแล้วเป็นไงครับ
หวานหวาน หวาน
อือไหม เอากินมะม่วงเอา กินแล้ว ไอ้เดี๋ยว
แล่นนำเลย
ไปเย็นในบาบาได้สู
เป็นได ปวดน้ำยาน้ำ
มากินมะม่วงครับ
โอ้ยน้ำลายไหลน้ำบาบา
ไอ้ แสดงว่าหิว เห็นไหมครับ หวานไหมครับมะม่วงหวานไหม ประกอบให้เหมือนเดิม ไปหลอกย่าใจ ว้ายตายแล้วตายแล้ว อร่อยมากเลยครับอร่อยมากเลยครับ
อ๋อไหวคือเก่า
นี่ประกอบเหมือนเดิม
เอออย่า
ไอ้จ้า อ้า
อุ้ยพุ่นน่ะ
ว
น้ำลายแตกเลยล่ะ เอาเฮ็ดอะไรคือเก่า
ได้ถ่าย
อย่าขายยานะ
ได้แล้ว
ตูนสองเสียง
อายา มันเปรี้ยวยากินได้ไงเนี่ยอ้าวเปรี้ยวจัด
หันมา
กินแล้วมันเปรี้ยวบ้าบ้า
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
มันเปรี้ยวอย่ากินกินได้ไง มันเปรี้ยว
สม
เฮ้ย
อร่อยไหมครับมะม่วง นี่ดูกินให้ดูหน่อยดูบาบากินให้
เอา ไปพอซีมนี่มันยามได้แม่เฮ็ดบางๆเนี่ยเร็ว ไป
พวมแลน
อีทีงูเขียวสีเกี่ยว
พวมแลน
หมูเป็นมันบ่เป็น
บาบาเป็นไงครับเป็นไงครับอร่อยไหมครับ
จังว่าแพงกินมือละหน่วยบัดนี้มันไปแตกมันนั่นต่อยเลย
กัดเราก็ไป
มันขึ้นไปกิน
กัดเราก็เอาไปเปรียบสม
แต่ยี่พอกินน้ำแน่ นี่ยี่พอซีมเบิ่งเอาเฮ็ดบาง
เป็นไงครับ ไงครับ
ๆนี่พอซีมเบิ่งนี่
ไม่มีแค่
เบิ่งโอ้จังสี่ล่ะเบิ่ง
มันก็ขบแล้วใช่ไหม
อันนี้บาบาถูกหวยครับไม่ได้ไปโรงเรียนครับ ดีใจจังเลยดู YouTube ทั้งวัน
ว่าไหนฝนตกพ่อกับว่า
คุณ ตกที่ไหนเรา
บ่ได้เอาสูตรมาเปลี่ยน พ่อกับเปียก
งั้น ไป
ที่
ค่ะจังเลย หัววางหัวนกกระโดน
ดีใจจังเลยไม่ได้ไปโรงเรียนใช่ไหม
เชียร์ชีไปกันเถอะ
ได้เลยบาบาเดี๋ยวจัดให้จวด ยายายาเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
ตายแล้วเถอะ อย่าที่อย่ากินอย่าที่ เชื่อมน้ำหน้า
ไม่ทีกินมันเปรี้ยว
ดีเด้
เอานี่เจอ
ยา